โดนดิโดนแล้วโอ้ กัดโอ้ตัวใหญ่นะมามาแล้วครับปลาช่อนนา โอ้ โดนดิ มุด สวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วครับผมเจด OverRoad นะครับก็วันนี้ครับมีเวลาว่างนะครับนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะเที่ยงนะสายๆแล้วแต่วันนี้อากาศมันค่อนข้างครึ้มนะครับก็ตั้งใจที่จะมาเช็คดูหมายปลาช่อนนะครับนาน้ำท่วมนะครับหลังจากที่ฝนมันตกนะครับตก ติดต่อกันหลายวันก็กะว่า จะมาดูน้ำนะครับว่ามันโอเคไหมสภาพหมายก็สวยอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมยังไงก็ไปติดตามติดตามลุ้นกันครับว่าจะมีผลงานให้รับชมไหม เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราใช้เป็น กบยางก่อนเลยนะครับผม ไม่ได้มานานมากไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ กบยางก่อนเลยปลาช่อนนา ชุดที่ใช้วันนี้ก็เป็น อ่า เรียกว่า Alpha นะครับ เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับไม่ได้ใช้นานมาก ใส่กับสาย พี อี สอง ครับช็อคหน้าสามสิบปอนด์นะแล้วก็คันเป็นบลาซอนเวท แปดขีดสิบหก ป่ะลุยเลย น้ำมันสวยอยู่นะเดี๋ยวเราไล่ตรง ตรงน้ำน้อยๆก่อนเลย ชุดแบบไม่พร้อมลุยนะครับวันนี้กะว่ามาดูน้ำเฉยๆลองดู มันเห็นมันไล่กัดลูกปลานะ เราตีไปเรื่อยๆ น้ำโอเคนะ โดนโดนเลยครับโอ้กัดโอ้ตัวใหญ่นะมามาแล้วครับปลาช่อนนา ตัวนี้เลย เต็มคอเลยครับ โอ้ ใสสวย โอ้ อ่า มาจริง โอ้โห ว่าแล้วเห็นมันกัด ลูกปลาอยู่นะ มาจริงๆครับผม ใสสวยเลยนะครับ ปลาช่อนนา น้ำท่วมโอ้กัดไปเต็มคอเลย นะครับ ใสสวย ครับผม แต้มแรกครับกับปลาช่อนนาน้ำท่วมนะครับเปิดฤดูกาลนะครับกะว่ามาเช็คหมายเฉยๆนะครับก็จะดูว่าเหมือนมันเป็นคอกไหมถ้าเป็นคอกก็จะปล่อยนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวลองดูก่อนเช สุดยอดเย้ ฝั่งนี้ดู ตัวนึงนะ ลองดูว่ามันจะมีตัวอีกไหม หลังจากที่ ได้ตัวแรกไปแล้ว โดนดิ มุด ขุด อืม ติดอะไรวะ ลองขยับไปดู โอ้มุดเลยครับกัดแล้วมุดเลยตัวนี้ อาจจะหลุดไปแล้ว น่าจะหลุดไปแล้วไปแล้วล่ะ อืมหลุด คอ ไปจริง โหไม่อยู่ ไปเลย มันมุดนะ อืม อู้ ตัวใหญ่ด้วย อู้เบรกไม่ลืมปรับเบรกครับโอ้ เสียดาย โอ้โห ไม่น่าเลย ไม่ลืมเช็คเบรกอ้ายตัวใหญ่น่าจะโลเลย นี่ของ ไหลเป็นน้ำเลย ตีไปสองสามไม้รู้เรื่องเลย โอ้โหตัวใหญ่เลย เสียดาย หืม อืม กัดอยู่ข้างหน้าเลย ไม่อยู่อีกแล้ว เดี๋ยวลองส่งกันนะ โอเคครับตัวนี้เหมือนสงสัยว่าจะเป็นครอกนะผมว่า ปลา ไม่น่าจะใช่หรอกครอกนะ คิดว่าปลาครอกไม่น่าจะเป็นแบบนี้นะอันนี้น่าจะเป็นปลา ปลาป่านะตัวนี้ก็ ไซส์สวยนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไปก่อนนะครับตอนนี้ไป เจอกันใหม่ ไป โอเคสุดยอด